สวัสดีครับคลิปนี้มาดู
เดี๋ยวทำไมท้องเลย
ความน่ารักของน้องๆ นอนนะ นอนอยู่
นี่จุนเนี่ย
นี่ สองพี่น้องจอมซน ตะกี้นอนยืดเลยนะ
เดี๋ยวมั่วกูครับ
เห็นความน่ารักของเขานะครับ
มอตาเละช่วยเลยเนี่ย
ธรรมชาติของเขา
ถึงเวลาเดี๋ยวว่าอะไรเละช่วยเลยบอล
คันคันคัน เขาจะหมัด
แต่ว่าก็จะรีได้กับที่เราเจ้าไปก็
เทโลจะแน่หรอ
รู้
เทปอะไร
คันนะเขาคัน นั่นนั่นนั่นความซนของเขา ไง รักกันยังไงกัดกัน ไปยั่วพี่เขาสิ
อยากเป็นไงนะเป็นไงเด็ก
กระจุดกระจุดหน้าเหมือนเสือเลยนะเห็นไหม นี่อยู่ในป่านี่วิ่งเลยนะครับเนี่ย <laughs> วิ่งหนีเลยนึกว่าเสือนะ <laughs> หน้าเหมือนเสือเลย สองเสือ นะใช่ไหมใช่สองเสือไหมฮะใช่สองเสือไหม นั่น ความสุขของเขานะครับ เห็นไหมครับ ขนาดหมาหรือสุนัขเขายังไม่เครียดเลยนะครับเราเป็นคนแล้วเราจะไปเครียดทำไมครับกับชีวิต ไม่ต้องเครียดครับ ใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบัน ทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะครับทุกคน นี่เห็นไหมเขารักกันนะเนี่ย จะกัดกันอยู่เมื่อกี้หาหมัดให้น้อง
แล้ว
หลับเฉยเลยนะเห็นไหม
ชาติเรียกบ่
ตัวนี้นอนเฉยเลย สบายไปเลยเห็นไหม สบายเลยนะ นี่หาหมัดให้กันก็รักกันนะพี่น้องกันเนี่ย
แม่มึงปลอดชาติ
ถึงบางครั้งอาจจะทะเลาะกันบ้างนะแต่พี่น้องกันก็รักกันนะครับ
หาได้กูปลอดชาติ
คลิปนี้ก็ขอส่งกำลังใจแค่นี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับทุกคน มาส่งกำลังใจนะครับสู้ๆนะครับทุกคนสวัสดีครับ